สวัสดีครับสำหรับท่านที่เกิดปีวอกวันอังคารนะครับคนปีวอกหรือว่าลิงเนี่ยเป็นผีเสื้อผู้ชายนะครับ ธาตุเหล็กนะครับมิ่งขวัญเนี่ยอยู่ที่ต้นขนุนนะครับคนเกิดปีวอกวันอังคารก็คือลิงถูกขังกรง นะฮะเขาบอกมิมิสู้ดีมักจะมีทุกข์นะครับราศีที่เหมาะสมคือปีชวดปีวอกนะครับและราศีที่ไม่ถูกโฉลกคือปีมะเมีย นะครับคนเกิดปีวอกวันอังคารเนี่ยเป็นคนมีศัตรูมากไม่ว่าจะทำการใดนะต้องสู้ จึงจะได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการนะครับการได้มาแบบง่ายๆนั้นไม่มีนะฮะเหมือนต้องแย่งเนื้อจากปากเสือนะครับก็ ค่อนข้างที่จะอาภัพนิดหนึ่งนะครับ พระเครื่อง คู่บารมีของคนเกิดปีวอกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนเกิดปีวอกวันอังคารให้แขวนพระปางพุทธซ้อนนะฮะสององค์ในพิมพ์เดียวกัน จะทำให้มีชีวิตนั้นฟื้นคืนกลับมาได้นะครับ แล้วก็ดีขึ้นเบาขึ้นนะครับ แล้วก็ประสบปัญหาน้อยลงหรือไม่ก็เป็นพระปางนอนทรงปรินิพพานหรือพระนอนใหญ่ นะครับหรือพระทรงนอนเนี่ยนะครับคือพระปางวันอังคารนะครับ ก็ เป็นการ ใส่เพื่อสวมดวงแก้เคล็ดจากดวงซึ่งเป็นดวงคนที่ค่อนข้างอาภัพนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เกิดคนปีวอกวันอังคาร นะครับ สวัสดีครับ